มาจากโรงงานเหรอแม่ ไปไหนละ ไป กินอาหารนี่มา มาตามมา มาตามมาเมียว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  มาแล้ว แมวจรมาจากโรงงาน มาถึงหน้าบ้านเลย มาเดินมาไกลยังเลยมา นู่น มา กินเลยกินเลยมา หิวก็มากินนะวางไว้ให้ตรงนู้น มา นี่น่ารักด้วย น่ารักด้วย อยู่ในบ้านพักคนงานใช่ไหม ลีโอ ลีโอเดี๋ยวถ้าเพื่อนมาให้กินด้วยนะไม่ต้องห่วงเพื่อนนะ เพื่อนเข้ามาจากโรงงานลูก นะไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเขามากินด้วยนะ ถ้าอุ่นนู่นเขานั่งอยู่โน่น เดี๋ยวเขาคงมา ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ เอาเลยไปกินเลยไม่วางมาให้แล้วลูกไป ไปนะไปกินเลย เอาเลยนะนี่นะวางไว้ในตรงนี้แล้ว นี่นะวางอาหารไว้ให้ตรงนี้แล้วนะ นี่ นอนก็นอนได้ นอนก็นอนได้ถ้าจะมาอยู่ก็มาเลยนะ มาอยู่กับเพื่อนๆได้นะ มา วัว ตั้งชื่ออะไรดีเนาะ ตั้งชื่ออะไรดีเนาะ ชื่ออะไรดีเนาะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้วเข้าไปในบ้านเห็นไหม รู้ไหม นะ มาอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันอยู่ตามอัตภาพเนาะ อะไรนะนู่นของกินอยู่โน่น